พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะฮะ สวัสดีครับตูมตาม
อ้าวสวัสดีครับผม
อ่าวันนี้เราจะไปนอนที่ไหนกัน
เออเดี๋ยวขอขอด้วย
อืม
เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังว่าจะไปหาที่นอนนะครับ
นะฮะ
ก็
ตอนนี้มันมืดค่ำแล้วเนาะนะฮะค่ำแล้ว
ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาต
อ่า
อ่าแล้วพี่ตะภูคิดว่าอยากนอนที่ไหน
ไม่รู้นี่ครับต้องให้ตูมตามตัดสินใจ
ดูฟ้าอากาศเราต้องดูฟ้าอากาศก่อนว่า
ลมพัดมานะวอยวอยแล้วนะฮะ
แต่ว่ามันมีลม
อ่า
ลมนะฮะลมเย็นๆอย่างนี้แสดงว่าฝน เมื่อกี้ก็ไปถามคนพื้นที่เขามาว่าที่นี่ฝนตกบ่อยไหม
อ่า
เขาบอกว่าตกตกทุกวันเลย
ตกทุกวันเลยนะ
ก็แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะกางเต็นท์นอนได้เพราะฉะนั้นแล้วเราไปหาศาลานอนกันเถอะ
อ๋อเหรอ สารา
ใช่
ไป
ศาลาที่เราก็กางเต็นท์ศาลาวัด
สารวัตรเขาว่า
หรือไปนอนโรงพักไหม
ฮะ
นอนโรงพักไหม
อย่าให้เป็นข่าวเลย
สถานีตำรวจใต้นอนพักอยู่นะ
อย่าให้เป็นข่าวแบบนั้นเลย
สถานีตำรวจ <laughs> คือจริงๆ
อย่าเอาลำบากมาก
คือความจริงอ่ะ
อืม
เราสามารถไปขออ่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนอนได้แต่ว่าเราเกรงใจเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
ตูมตาม
แต่นอนวัด ก็เกรงใจนะ
อย่าเอาคอนเทนต์น่ะถามว่าอย่าพี่รู้นะมันไม่ใช่อันนั้นนะเอาชีวิตจริงอย่าทำเป็นคอนเทนต์ เข้าใจ
ผมไม่ได้อยู่รวยสบายผมไม่ได้มีเงินหรูหรา และอีกอย่าง
ก็เข้าใจอยู่
ผมผมมีเงินน้อยนะฮะและอีกอย่าง
อ่า
การที่นอนโรงแรมเนี่ยหรือนอนรีสอร์ทเนี่ย มันเยอะเหมือนกัน
ก็เยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่ save ได้ผม save ไปก่อน
อ่าแต่ตอนนี้คือ
แต่ว่า ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้นะ ถ้าพี่ทัพภูอยากนอนรีสอร์ทก็นอนผมไม่ห้าม ตามนั้นครับ
แล้วให้ ตูมตามอ่ะว่ายังไง
ก็นอนด้วยกันแชร์กันเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าถ้านอนคนเดียวมันหมดเยอะ คืนละสี่ร้อยถึงห้าร้อยถ้าแชร์กันอย่างน้อยก็คนละสองร้อยห้าสิบ
อืม อ่าฮะ
นะครับอย่างน้อยๆก็ ถือว่า เราทำงานได้ อย่างต่ำเราต้องทำงานได้วันละสี่ร้อยถึงห้าร้อย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ ช่วยดันดันดันคลิปช่องของพวกเราให้มียอดปังๆทุกคลิป อย่างน้อยๆขอคลิปละ สองพัน ขึ้นไป นะครับต่อต่อวัน นะครับถ้า หนึ่งพัน ยังยังยังไม่ได้เพราะว่า ได้วันละ สิบเหรียญก็สามร้อยบาท
อ่า
มันก็เป็น เราก็พยายามครับพยายามเพราะว่าดินช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนเนาะ
ใช่
เราออกมาช่วงหน้าฝนมันก็ทำใจเรื่องการ
อืม
กางเต็นท์นอนหน่อย
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้คงต้องนอนรีสอร์ทไปก่อนนะครับแต่ว่า นอนทุกวันไหมไม่ทุกวันครับ เรา เราอาจจะไปหาบ้านเพื่อนบ้านพี่บ้านญาติ ครับก็พอจะรู้จักหลายคนอยู่
ใครบ้างบ้านใคร
นะครับ บ้านญาตินะที่ อำเภอเรนูนะครับหรือไม่ธาตุพนมพอจะรู้จักอยู่นะครับแต่ว่านี่เราอยู่นครเราไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่นครพนมนะครับจังหวัดในตัวเมืองเลย
ฟ้าก็กระพริบมาแล้ว เอฟ ซี
ก็ คืนนี้นอนรีสอร์ทพอดีจะชาร์จแบตชาร์จอะไรด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าเขาเขาบอกว่ามีจุดกางเต็นท์อยู่นะแต่ว่า
อ่าฮะ แต่มันไกลจากนี่ใช่ไหม
ไม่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 ไกลอยู่เช่นนี้แหละแต่ว่าเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่าเปิดให้พักหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกช่วงนี้หน้าฝน
เพราะว่า ช่วงนี้ฝนหน้าฝนเนาะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตามนั้นแหละครับ นอนรีสอร์ท
ยืนยัน
นอนรีสอร์ท
นะฮะ
นะครับ ก็ ถือว่า เราลงทุนนะเนาะเราอยากได้งานเราอยากได้เงินนะครับ ลงทุน นะฮะ
แล้วทำไมถ้า เอฟ ซี ทำไมไม่ไปจำปาดงล่ะ
เอาพี่ตะภูพูดเลยดีกว่า
<laughs> ให้
เอา
ให้ตูมตามพูดสิ
พูดเลยดีกว่า
เอา
<laughs>
<laughs>
ผมไม่พูดแล้วผมพูดครั้งเดียวผมจบแล้ว
อ่า อ่าโอเคนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับตามที่ตูมตามบอกนะฮะ
คือผมพูดไปแล้ว ผมพูดครั้งเดียวผมคือจบแล้วนะฮะ
อ่า ว่าทำไมไม่จำปาดงนะครับไปจำปาดงนะ
ผมพูดไปแล้ว
แล้วก็ให้เอฟ ซี พิจารณาเอานะฮะ
ผมพูดไปแล้ว
นะ
ตอนนี้เราก็มาทำงานนะฮะนี่เรามาทำงานเพราะว่า
อ่า อืม
เนี่ยเรามากราบไหว้ขอพรก็ถือว่าเป็นสิ่งดี
ครับ
นะครับเป็นสิ่งดีแล้วก็มาถ่ายถ่ายให้
ครับ
เอฟ ซี ได้ดูแล้วเราก็มาอัปเดตนะฮะอัปเดตล่าสุดนะครับตอนนี้
แล้วล่าสุดว่าเราจะนอนตรงไหนนะฮะอ่า
ใช่ นะครับ คือ เราก็ คิดคิดอยู่นะไม่ใช่ว่าเราจะไปพักเลยเราก็คิดแล้วคิดอีกเราก็ดูดินฟ้าอากาศดูฟ้าฝน
อืม
อ่าสถานที่เป็นใจหรือไม่
ว่าฮะ
จุดกลางเต็นท์มีให้มีให้กางไหม
อืม
อ่าพอไปถามเขาเขาก็บอกว่าช่วงนี้ฝนตกกางไม่ได้หรอก
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะนอนนะ ศาลา
สารวัตร
ศาลาวัดหรือโรงพยาบาล
อ๋อโอเค สารวัตรเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วเฮ้ยเราก็เกรงใจนะเราเกรงใจเพราะว่าเรามาถึงแล้วมันก็มืดแล้วเนาะถ้าจะไปขอสถานที่นอนต้องมาเช้าเช้าต้องมาแต่เช้านะครับ
เกรงใจ นะ ก็ต้องไปแต่เช้าอ่า อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว รีสอร์ทแต่ว่าเราไม่พักที่นี่นะเราไม่พักอยู่นี่นะ
มันแพงเหรอ
โอ้ติดริมโขงติดริมโขงนี่ต้องสูงหน่อย
ราคาสูงนะ อืม
พัน up นะฮะบอกเลยว่าพัน up อย่างต่ำนะพัน up ถึงสองพัน
อ่าฮะ
เราไม่มีขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว รอบนอกเราไปข้างนอกนะฮะ
อืม
หลายกิโลอยู่ขับรถไป นะฮะ
แต่ตอนนี้ลมฟ้าอากาศก็มาแล้วนะ
ก็ไปปั๊บ
เอฟ ซี อืม
เราไปถามเขาไม่ได้เหรอรีสอร์ทที่แบบ ไม่เกินสี่ร้อยเนี่ยมีไหม
เขาบอกว่าไม่มีแถวเนี้ย
แถวนี้ไม่มี
ดูลักษณะแล้ว
โอ้ คิดหนักเลยนะเนี่ย รีสอร์ทไหนก็ได้ครับ ขอขอไม่เกินสี่ร้อย
<chuckles>
นะฮะห้องพัดลมห้องพัดลมไม่ต้องห้องแอร์ห้องพัดลมก็ได้ครับ
อ๋อนะ อืม
นะฮะ เอาหกนาทีแล้วว่ายังไงคุณคุณมีความคิดเห็นว่ายังไง
อ่า ก็
อ้าว
เราก็ต้องไปหาอันดับแรกเราไปหาอะไรทานข้าวก่อนไปกินข้าวก่อนอ่า
กินข้าวก่อนค่อยไปหาที่พัก
ใช่
อ๋อได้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 หรือจะไปหาที่พักแล้วไปกินข้าว
อืม โอ้ไม่ไหวผมไม่ข้าวเที่ยงผมไม่ได้กินมาเลยนะเนี่ย
ฮะข้าวอะไรนะ
ข้าวเที่ยง
อ้าวจริงเหรอ
อืม
คือคุณกินข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้า
ใช่ แล้วก็ยาวมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ แล้วยาวมาเลย
อืม
ก็เห็นคุณแวะอยู่
แวะอะไร
แวะร้านกับข้าวแต่ว่า ไม่เป็นไรละเราจะถึงร้านอ่านี้แหละเดี๋ยวเราไปกินนี่กัน
ผมก็หิวมากหิวมากมายนะเพราะว่าเออตูมตามก็อยากกินอะไรนะ
อะ
กินอะไรนะ
กินแกงไก่ใส่หน่อไม้
เหรอ
นะฮะ ใช่ก็เลยว่าโอ้แกงไก่อยู่ในเมืองมีขายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถึงนั่นแหละ
เอ อ อืม
ร้านอร่อยด้วย
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวพาพี่ทัพภูไปไปแวะกิน
อืม
แกงไก่ครับ
อืม
ตอนนี้เขาก็ยังรำบวงสรวงกันอยู่นะฮะยังรำไม่เสร็จนะฮะ
ใช่นะครับอืม รำหลายเพลงเนาะ
เออเขารำหลายเพลงมากเลยทุกคน เนี่ย
นี่ก็ลมพัดนะ เอฟ ซี ดูดิ นะครับ ฟ้าฝนมืดครึ้มมาโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ธงชาติสะบัดพิ้วพิ้วพิ้วเลยนะฮะลม อืม
เอายังไงคุณ จะไปตอนนี้ไหมหรือยังไง
ก็จะไปตอนนี้เลยนะครับผม
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
อืม
ทุ่มหนึ่งละโอ้ยต้องไปหากินข้าวกันก่อนนะครับ
สองทุ่มแล้วมั้ง อ่า ตอนนี้นะ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
ทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะเอฟซีอ่า
เดี๋ยวร้านกับข้าวปิดนะฮะเดี๋ยวกินช้า
โอเคฮะประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทัพภู ชาแนลนะครับแจ้งให้อ่าเขาเรียกว่าอัปเดตนะครับการเดินทางนะ เอฟ ซี อ่าโอเคครับ